พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับผมไม่ขออะไรมากนะครับก็ขอแค่คนละ1ไลค์คนละ1ติดตามนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยขอตอบคำถามก่อนแล้วกันนะครับว่า skin ดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนั้นเนซึโกะทันจิโร่จะเข้าวันไหนนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับข้อมูลที่หลุดออกมานะครับผมนะ skin ที่เข้ามาตัวแรกจะเป็น skin ของเนซึโกะนะทุกคนแล้วก็คาดว่านะครับจะเข้าในวันที่ 6 นี้นั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะมาพร้อมเปิดเขาเรียกไงน่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมการเปิดรับ skin ของอลิสฟรีๆเหมือนกันนะครับที่เป็น skin collab เหมือนกันเนาะก็น่าจะเข้ามาในวันที่ 6 เหมือนกันนะครับสำหรับ skin ของเนซึโกะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับเหมือนจะมีการ collab รอบที่2นั่นเองนะครับสามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคและตอนนี้นะครับวันเจมเขาเอาใจสายฟรีกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบชื่นชอบอะไรที่มันตะมุตะมิ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยนะครับผมตอนนี้นะครับ GM เขาแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะครับเป็นไอเทมฟรีของการ collab ด้วยนั่นเองนะครับผมนะถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูไอเทมฟรีกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ GM เขาก็เพิ่งโพสต์มาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมนะก็คือนี่เลยนะครับปฐมบทของ ROV X Demon Slayer นั่นเองนะครับ นอกจากกรอบโปรไฟล์สุดพิเศษแล้วยังมีของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกัน และของรางวัลส่วนใหญ่นั้นแจกฟรีนั่นเองนะครับ เพียงเข้าเกมในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วมาดูวิธีการรับของรางวัลฮะ1พฤษภาคม <laughs> นี่มันวันที่ 3 แล้ว GM กิจกรรมตัวนี้มันเข้าแล้วจริงๆหรอ หรือว่าผมไม่เห็นนะครับผมนะก็ไอเทมพิเศษจากการร่วมมือสุดพิเศษนะครับผมนะก็จะมีตั้งแต่เป็นของทันจิโร่เลยนะครับผมแล้วก็เป็นของของเนซึโกะด้วยนะครับก็จะมีพวกเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์สังหารอีโมจิรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของเนซึโกะนะครับเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะครับผมอุ้ยสวยมากเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์แล้วก็อีโมจิแล้วก็รูปโปรไฟล์เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือการฝึกฝนในคฤหาสน์ผีเสื้อนั่นเองนะครับผมนะก็เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับไอเทมสุดพิเศษนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นของทันจิโร่นั่นเองนะครับนี่ท่าวาร์ปก็จะมีอีกานะครับคอยส่งสารให้ทุกคนนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะทุกคนแล้วก็ อันนี้นะอ๋อเป็นปานวาลีนะทุกคนเอฟเฟกต์สังหารนะครับแล้วก็มีอีโมจินะครับถ้างงๆหน่อยนะทุกคนนะอันนี้ก็คือว่าสวยมากๆนะครับอันต่อมานะครับนี่คือของเนซึโกะนะครับโอ้โหท่าวาร์ปคืออลังการจริงทุกคนดูดิท่าวาร์ปเนซึโกะนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับก็คือแบบ มีเนซึโกะลอยขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> คือเฟี้ยวจริงๆนะครับเอฟเฟกต์สังหารก็ค่อนข้างสวยเลยนะทุกคนนะก็คล้ายๆแบบเหมือนแบบเป็นรอยเล็บขูดนะทุกคนสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นเนซึโกะเนาะแล้วก็อีโมจิเนซึโกะนะครับก็น่ารักมากๆเลยนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือแจกฟรีๆยกเซิร์ฟนะทุกคนนะและนี่นะครับผมก็คือกิจกรรมพิเศษนะครับผมนะก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผมนะดูดิเอฟเฟกต์วาร์ปของDemon Slayer นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์วาร์ปอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นมูซันหรือเปล่านะทุกคนสำหรับเอฟเฟกต์อันนี้เป็นเอฟเฟกต์สังหารของน่าจะเป็นมูซันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิใช่หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่นะทุกคนนี่ของมูซันฟรีแบบถาวรไหมนะครับคือแบบเท่มากๆทุกคนอันนี้คือแจกฟรีหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับก็รอแจกฟรีกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับเอฟเฟกต์แล้วก็อีโมจิรูปโปรไฟล์ต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าอีโมจิอะไรเงี้ยทุกคนน่าจะยังไม่เข้านะทุกคนนะเขาเขียนไว้นะครับเพียงเข้าเกมวันที่ 1 ตอนนี้นะครับน่าจะยังไม่เข้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงเนาะแต่ว่าอันนี้คือจะแจกฟรีแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับหลังที่จากที่ผมดูมานะครับผมนะเหมือนจะมีแค่เป็นอีโมจิของทันจิโร่เข้ามานะทุกคนนะส่วนอันอื่นนะครับพวกเอฟเฟกต์วาร์ปหรือเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับยังไม่เข้ามานะทุกคนนะก็
น่าจะต้องรอก่อนนะทุกคนนะน่าจะเป็นทำภารกิจแบบว่าเป็นรายสัปดาห์ไปนั่นเองนะครับผมนะภารกิจก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคนนี่เก็บสะสมไปเรื่อยนะครับรายวันนั่นเองนะครับเราเก็บไปเรื่อยเราก็จะได้แล้วนะครับอันนี้ก็มาอย่าลืมมารอรับฟรีกันด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.